Damage Enemy Players Beyond 20 Meters เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูในระยะที่เกิน 20 เมตร เราสามารถเช็คระยะได้จากการที่กด ping นะคะ กด ping สำหรับในคอมก็จะเป็นการใช้เมาส์กลางหรือว่าที่เป็นลูกกลิ้งอะค่ะ อยากรู้ว่าตรงไหนคือระยะเกิน 20 เมตรก็กด ping ไปได้เลยมันจะบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิกขวาทำการเล็งหรือซูมเนี่ยเราก็กดอีกทีนะคะ เช็คอีกทีมันจะเป็นการ ping แบบ Mark Danger ที่เป็นจุดของศัตรูค่ะ หรือถ้าเกิดไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพื่อนๆถืออาวุธหรืออะไรก็ได้แล้วก็ทำการ mark แบบ 2 ครั้งนะคะ กดเมาส์กลางรัวๆ มันก็จะเป็นการ mark ศัตรูเหมือนกันค่ะ เราสามารถเช็คระยะได้หลายวิธีนะคะ ก็เช็คให้มั่นใจก่อนว่าอันนี้มันเกิน 20 เมตรแล้วนะ แต่ว่า 20 เมตรเนี่ยมันนิดเดียวเองค่ะ ยิงไปไกลๆหน่อยก็ได้แล้ว ทรายมาอยู่สูงๆดีกว่าค่ะ แล้วก็เอา Red Eye ยิงนะคะ มันค่อนข้างง่าย เพราะว่า Red Eye นี่มันมีซูมด้วยเห็นไหมคะ พวกเนี้ยมันเกิน 20 เมตรอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบ 20 เมตร เอ๊ะ มันจะถึงไม่ถึงไปทีม Number เลยค่ะ แล้วก็ไปยืนจากที่ไกลๆ บิวสูงๆหน่อย หากระสุนเยอะๆ หรือว่าจะใช้ปืน Star Wars ก็ได้นะคะ อันนั้นก็ไม่ต้องไปเปลืองหากระสุนค่ะ พอมันฮีทเมื่อไหร่ก็ปล่อยก่อนหยุดก่อนให้มันหาย overheat แล้วก็ค่อยทำการยิงต่อนะคะ เห็นไหมคะว่าพวกนี้ยิงแบบเกิน 20 เมตรแน่นอนเพราะมันไกลมากค่ะ